เวทีมองเห็นมือไหม มองเห็นมือหน้าเวทีไหม ไม่เห็นไม่เห็นไม่เป็นไรดูจอ ในจอเห็นไหม โอเคเวทีไวๆ คนทุกเวทีนี้มีบุคคลท่านหนึ่ง คนดังระดับชาติ ท่านผู้มีเกียรติครับขอความกรุณาสนใจผมหน่อยครับ ผมตัวเอกครับ นั่นแหละตัวรอง มาหรือยัง เดี๋ยวเชิญขึ้นด้านข้างให้หน่อย มาแบบไม่บอกล่วงหน้า จะกระโดดหน้าเวทีจะกระโดดหลังเวทีรอดูก่อนนะตอนหน้าเวทีส่งขึ้นมา หลังเวทีเนี่ยกระโดดแล้วนั่งไล่ไปเรื่อยๆหน้าเวทีพร้อมผมนับ5 ถึง 1นะครับ5 4 3 2 1กระโดด กระโดดได้เลยครับโอเค พอกระโดดนั่งทีเดียว อย่าโดดหลายครั้ง ฝั่งตัวกลับมายัง กลับมาแล้วกลับมาแล้ว ข้างหน้าเวทีเตรียมตัวนะครับ หนึ่ง สองสามกระโดด โอเคนั่ง กระโดด นั่งลงนั่งลง ทางนี้ก็กลับมาแล้ว หลังเวทีกลับมาแล้ว ยืน เฮ้ รอบสุดท้ายหนึ่งนั่งลงนั่งลงหนึ่งสองสามกระโดด โอเค โอ้ยเหนื่อย รอดู รอบสุดท้ายครับแล้วฝั่งนี้ก็รอบสุดท้าย เตรียมกลับมาแล้วครับหน้าเวที
รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดขอนแก่นครับ
นะครับพี่ครับรบกวนถอยนิดนึงครับ